สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะคะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็จะตามความฝันของป้าหยัดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามี FC บางท่านให้แอดตามความฝันของคุณป้าให้อีกนะคะกลัวว่าคุณป้าจะฝันใหม่อีกนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะตามให้นะคะเพราะว่า เมื่อเช้าคุณป้าก็มาหาแอดที่บ้านเหมือนเคยนะคะเพราะว่าคุณป้าก็ฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดก่อนที่แอดนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะคุณป้าก็ฝันได้1991เม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังคุณป้าพร้อมกันนะคะว่าคุณป้าฝันอะไรยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้บรรยากาศที่บ้านขยงก็ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะมืดฝนมาอีกแล้วนะคะ ไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็ตกทุกวันค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังความฝันของป้าหยัดพร้อมกันนะคะว่า คุณป้าฝันอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวตามแอดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าหยัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดี FC ให้แอดตามความฝันของป้าหยัดให้ใหม่ค่ะเผื่อว่าป้าหยัดจะฝันได้ใหม่อีกค่ะป้าฝันหรือยังคะป้า
ฝันอีกแล้วฝันอีกแล้ว
ฝันอีกแล้วฝันเมื่อไหร่คะป้า
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
จ้า
อ๋อค่ะ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนเนาะ
จ้า
จะฝันว่ายังไงคะป้า
ฝันเห็นว่าคนเดินมาจาก ทิศเหนือ
อ๋อค่ะ
จ้าเขามาบอกเลข
อ๋อ
บอกเลข
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะป้า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ยืนหน้าบ้าน
ใช่ยายที่มาบอกวันก่อนไหมคะป้า
จ้า
ใช่คนเดียวกันไหมคะ
คนเดียวกัน
อ๋อค่ะ
คนเดียวกัน
อ๋อ
ก็มายืนบอกข้างหน้า บอกว่าอย่าลืมซื้อ อย่าลืมซื้อ1001กับ9559
อ๋อ
แค่นี้เอง
บอกแค่นี้บอก
จ้า
คือไม่ได้จดให้เหมือนวันก่อนใช่ไหมคะป้าอ๋อ
ไม่ได้จดไม่ได้จดตะโกนเอา
คือตะโกนบอกคุณป้า
จ้าตะโกนบอกคุณป้า
ว่าอย่าลืมซื้อ1001กับ9559ใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ
บอกนั่น
ก็เป็นยายคนเดียวกันที่มาบอกวันก่อนเนาะป้า
จ้าจ้า
ใช่ค่ะวันก่อนก็
ยาย
ที่ว่าเขียนกระดาษมาให้คุณป้าเนาะ
จ้า
คุณป้าก็มองเห็นจากกระดาษ 1991
โอ้ จ้า
ค่ะคนเดียวกันเนาะป้าเนาะ
คนเดียวกัน
อ๋อคุณป้าก็มาให้ตัวเลขอีกเนาะเนาะป้า
จ้าจ้า
อ๋อจ้ะ
ถ้ามาแล้วไม่บอกก็ต้อง ก็บอก กลัวมันมีอีกนะ กลัวมันทุกข์กับไอ้นี้ด้วย
อ๋อ กลัวจะ ตัวที่ให้มาตามหลังกลัวจะเป็นตัวเลขที่มีโชคเนาะ
จ้า
เพราะว่าวันก่อนก็ฝันได้19เม็ดเดียวเนาะป้าเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ไม่เยอะหรอกป้าแค่เพิ่มอีก2หางเนาะ
จ้า จ้า
1001กับ9559นะคะท่านผู้ชมคุณป้าก็ฝันใหม่เนาะ
จ้า จ้า
ฝันเมื่อคืนเนาะป้า
ฝันเมื่อคืน
อ๋อค่ะ
ก็ จุดเลขเอาไว้บนหัวนอนทีนี้ เอาเลขมาดูก็เห็นเหมือนกันนะ
อ๋อ
ก็เลย นี่มาจุดมาบอกให้อีนางดู
มาบอกให้ แอดได้บอก FC ทุกคนเนาะเผื่อว่า
จ้า
FC จะพลาดเนาะเพราะว่าป้าก็ได้มาใหม่เนาะ
จ้า กลัวมัน จ้ากลัวมันพลาดนี่
จ้ะ ก็ก่อนที่จะนอนคุณป้าก็จุดตัวเลขไว้ใต้หมอนใช่ไหมคะ
จ้า
จุดตัวไหนคะป้า
จุด1001
1001กับ
จ้าก็9559
9559
จ้า
จดไว้2ตัว
จ้า
อ๋อแล้วก็ไว้ใต้หมอน
จ้า
อ๋อค่ะ
ที
ทีนี้ก็
นี้ยายมาบอกอีก ก็ดูในกระดาษก็เห็น เหมือนกัน
อ๋อค่ะ พอตกกลางคืนก็ฝันเห็นยายมาบอกอีก
จ้า
มาบอกว่ายังไงคะ
มาบอกว่าเห็น1001กับ9559
อ๋อ
จ้า นี่ก็ยายก็กลับไปคืน
ยายก็กลับไปคืน
จ้า
ยายมาบอกให้ซื้อแบบ
อย่า ลืมซื้อนี่นะ
อ๋อ
ยายบอกว่างี้
ยายมาบอกว่าอย่าลืมซื้อ
จ้า
1001กับ9559ด้วยนะ
จ้า
โอ้สงสัยยายกลัวว่าพวกเราจะพลาดเนาะป้า
จ้า
ก็เลยมาให้อีก
จ้า
หรือว่ายายจะให้ทั้งบนทั้งล่างคะป้า
ก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เนาะเพราะงวดก่อนยายให้ล่างเนาะ 2992
โอ้แต่ จ้า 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 นี่เห็นไหมหัดเอาเองสามตัว
อ๋อตีเอาเอง3 ตัว
ตีเอาเองตีเอาเองสามตัวนี่
อ๋อค่ะป้า
ถ้าซื้อสามตัว ก็จดเอาเอง
อ๋อ
จริงๆนะจดเอาเองทีนี้ จะบอกเลข795
ถ้า3ตัวคือ795
จ้า
คือคุณป้า ตีเอาเองใช่ไหมคะ
ตี เอาเอง
อ๋อถ้าจับสามตัวคือ795
จ้า
อ๋อค่ะ ก็ไม่แน่เนาะป้าเนาะ
จ้าก็ไม่แน่
ค่ะอาจจะมาสามตัวก็เป็นได้เนาะ
จ้า จ้า
จ้า แล้วก็สองตัวมี1001
จ้า
9559
จ้า
แล้วก็ถ้าชอบสามตัวก็เอา795เนาะ
จ้า
ป้าชอบไหมคะตัวนี้
ชอบ
ซื้อหรือยังคะป้า
ยังไม่ซื้อนี่กำลังจะไปซื้อนี่
กำลังจะไปซื้อเนาะ
<laughs> จ้า
จ้า
กำลังจะไปซื้อ
แล้วคุณป้ามั่นใจในความฝันไหมคะคุณป้าว่า
จะใส่100 คูณ 100เลยนะ
โอ้คุณป้าจะซื้อ100 คูณ 100เลย
จ้า
อ๋อค่ะ แล้วเมื่อวานแอดเห็นป้าไปไหนคะป้า
พาตาไปดูหมอดู
พาตาไปดูหมอดู
จ้า
อ๋อ
เพื่อตาเห็นตาร้องไห้ทีนี้ก็เลยไปดูนะ
อ๋อคืออยู่ๆตาก็ร้องไห้
จ้า
ร้องมากี่วันแล้วคะป้า
ร้องมา2 วัน 3 วันแล้ว
อ๋อ
ร้องจน พาไปดูนะ ก็ไปดูเขาว่า
อ๋อ
หมอเขาบอกว่าเขาว่ามีคน
หมอดูเนาะไม่
หมอดู
อ๋อไปดูหมอดูมา
ไปดูหมอดูมาทีนี้
ค่ะ
เพราะว่าเทวดามาอยู่ด้วย
เทวดามาอยู่ด้วย
จ้า
อ๋อ
เทวดามาอยู่ด้วยให้รับรองเอาด้วย
ให้ อ๋อให้รับรองเอาด้วย
จ้าให้รับรองเอาด้วย
ก็วันก่อนเห็นว่า ยายทุกข์กับหลานแล้วก็ลูกชายมาอยู่ด้วยเนาะ
จ้า
แต่ว่าพอไปดูหมอหมอก็ บอกว่ามีเทวดามาอยู่ที่บ้านด้วย
นั่นแหละ จ้า นั่นแหละเขาว่าเทวดามาอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะ
จ้าเขาแปลว่าเทวดามาอยู่ด้วย
อ๋อแปลว่าเทวดามาอยู่ด้วย
จ้า
อ๋อคือหมอดูบอกแบบนี้เนาะป้าเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ ทีนี้เขาให้ทำยังไงคะป้า
เขาให้รับรองเอา
อ๋อ
รับรองเอาทีนี้ ถ้าทำเสร็จแล้วเขาจะบอกเลขบอกอะไรนะ
อ๋อ
ถ้าทำถูกนะจะได้เลขทุกหมวดเลย
อ๋อค่ะ
อย่างนี้นะจ้า
คือเดี๋ยวแอดจะแปลให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกรอบนะคะ ซึ่งเมื่อวานคุณป้าก็พาคุณลุงไปดูหมอมานะคะ ไปดูหมอดูนะคะ เพราะว่าคุณลุงก็มีอาการอยู่ๆก็ร้องไห้มา 2-3 วันแล้วเนาะ
จ้า
แกจะร้องกลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางคืน
กลางคืนอยู่ๆตาก็ร้องไห้เนาะ
จ้า
ไม่หลับไม่นอน อ๋อ
จนตาบวมเลย
อ๋อจนตาบวมเลยเนาะคุณป้าเห็นว่าแปลกก็เลยพาไปดูหมอดูเนาะ
จ้า จ้า
ทีนี้หมอดูบอกว่ามีเทวดามาอยู่กับคุณตาด้วย
จ้า
เขาหมอดูบอกให้ ทำพิธีรับรองเทวดา
จ้า จ้า
ว่าเทวดาได้มาอยู่ด้วยแล้วเนาะทำให้ถูกต้องแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า จ้า จ้าเขาให้ยกบ้านสูงสูง
อ๋อคือเขาอยากได้บ้าน
จ้าอยากได้บ้านสูงสูง
อยากได้บ้านสูงสูงเพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่เนาะ
จ้า ไม่มีที่อยู่
อ๋อที่ฝันว่ายายช้างไม่มีที่อยู่เนาะ
จ้า
ก็เป็นคนเดียวกันเนาะ
จ้าเป็นคนเดียวกันแต่ว่า
อ๋อค่ะ
เทวดามาอยู่ด้วยเขาอยากได้บ้านสูงสูง
เขาอยากได้บ้านสูงสูง
เขาไม่อยากอยู่ตรงนั้น
ก็ถ้าอยากได้บ้านก็ต้องให้โชคให้ลาภกับ
จ้า
FC ก่อนแหละเนาะป้า
จ้า
ค่ะเพราะว่า เราก็ไม่มีทุนที่จะยกให้เนาะป้าคุณป้าก็ลำบากเนาะ
จ้า ว่าจะไปซื้อคนเดียวเมื่อกี้นี่
อ๋อเมื่อกี้ป้าว่าจะเดินไปซื้อเนาะ
ก็เลย ว่าจะไปเดินไปซื้อคนเดียวเมื่อกี้ มองเห็นก็กลับมา
ทีนี้ป้าก็เห็นแอดอยู่บ้านก็เลยแวะมาหาเนาะ
จ้า
แสดงว่าเราจะได้โชคร่วมกันแล้วค่ะคุณป้าเนาะ
ยังไง ทิ้งกันไม่ได้นะ
อ๋อทิ้งไม่ได้
จ้าทิ้งไม่ได้
พอได้ตัวเลขมาปุ๊บก็จะมาบอกปั๊บเนาะป้าเนาะ
ก็เลยมาบอก จ้า
อ๋อคุณป้าก็ยังคงใจดีเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าฝันอะไรยังไงเดี๋ยวคุณป้าก็จะมาเล่าบอกแอด
จ้า
ให้แอดถ่ายคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะป้าบอกว่า ก็อยากถูกด้วยกันเนาะป้า
จ้า
อยากถูกด้วยกันนะคะท่านผู้ชม คุณป้าก็ใจดีมากนะคะแบ่งปันตัวเลขให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่า จะโชคดีร่วมกันนะคะ คือที่ไปดูหมอมาเขาบอกว่าถ้าทำถูกเดี๋ยวเขาจะให้โชคไปตลอดใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อค่ะ
จ้าจะทำถูก จะให้ดวงจะให้ เลขตลอดเลยเขาบอก
ใช่เวลาแอดไปพูดกับคุณ
หวยบอกอะไรนะเขาบอกหวยบอกอะไรตลอดเลย
อ๋อเขาบอกหวยบอกอะไรตลอดเนาะ
จ้า
ค่ะ อ๋อ
ถ้าไปรับรองเขาเอา แกให้ยศได้ยศนี่นะเนี่ย
ไอ้ผูกข้อมือคุณลุงเนาะผูกข้อมือแล้วก็บอกว่า
จ้าจ้า จ้า
ได้รับรองแล้วนะแล้วก็จะมาอยู่ด้วยกันแล้วประมาณนี้ใช่ไหมคะ
จ้า จ้า จ้า
อ๋อแล้วคุณป้าทำเสร็จหรือยังคะ
ยังไม่ได้ทำเลย
เพิ่งไปดูเมื่อวานเองเนาะ
ยังเพิ่งไปดูเมื่อวานเองถวายเมื่อคืนนี้สองคน
อ๋อ
ถวายแต่สองคนยังลูกยังไม่รับรองเอา
อ๋อต้องให้ลูกๆหลานๆมา
จ้าให้ลูกหลานๆมา
ผูกข้อมือให้ด้วยเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวไปบอกพี่น้องเขาด้วย
อ๋อบอกพี่น้องเขาให้มาผูกข้อมือให้ด้วย
จ้า
อ๋อถ้าทำถูกเขาก็จะให้โชคไปตลอดเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะป้า
จ้า
ก็หลังจากนั้นก็เลยฝันเมื่อคืนเนาะ
ฝันเมื่อคืน
ที่ว่ายายมาบอก
โอ้เขาให้กี่หมวดแล้ว
อ๋อ
ตั้งหลายหมวดแล้วเด็ก ไม่มีเงินซื้อเยอะถ้ามีเงินซื้อเยอะเอ้ยมีเงินใส่กระเป๋าจน
อ๋อ คือเขาให้คุณป้ากับคุณลุงมาหลายงวดแล้วเนาะ
จ้า
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขความฝันของป้าหยัดนะคะ ซึ่งเมื่อคืนป้าหยัดก็ฝันใหม่นะคะ ท่านผู้ชมฝันใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เห็นยายมาบอกให้ซื้อตัวเลขเนาะป้า
จ้ะ
อ๋อ ยายบอกว่าอย่าลืมซื้อเอาเด้อ1001 กับ 9559 นะคะ เพิ่งฝันได้เมื่อคืนสดๆร้อนๆนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ป้าบอกว่าถ้า3ตัวให้เอา795นะคะ3ตัว795นะคะ แล้วก็ฝันงวดก่อนได้1991นะคะ ตัวเลขของคุณป้าก็ไม่เยอะนะคะ ท่านผู้ชมมี1001 9559 1991 แล้วก็3ตัวมี795นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ แล้วก็ให้รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชม คุณป้ากลัวว่า FC จะพลาดนะคะ ก็เลยมาเล่าให้แอดฟังนะคะ และก็ให้แอดถ่ายคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าคุณป้าก็ฝันได้ใหม่นะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าแอดเชื่อว่าคุณป้าจะมาให้โชคกับ FC ทุกท่านอีกก็เป็นได้นะคะ เพราะว่างวดก่อนก็ให้2992นะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับป้าหยัดนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะขายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะป้าหยัดขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ จ้ะ